ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พ่อแทคเคลื่อนไหวแล้ว พ่อแทค ภรัณยูเคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกชายเข้าห้องผ่าตัด โดนชก จมูกเสียโฉม ต้องบอกว่าล่าสุด พ่อแทค ภรัณยูนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกชายหัวแก้วหัวแหวน โดนชกจมูกเสียโฉม จนเข้าห้องผ่าตัด เรียกได้ว่าชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจ เมื่อภรรยาแทค ภรัณยูได้ออกมาเผยภาพล่าสุดสามี โดยระบุข้อความว่าออกจากห้องผ่าตัดแล้ว ปลอดภัยดี 100% แต่ยังมึนยาสลบอยู่ พักผ่อนยาวๆไป พารันคิดถึง ขึ้นตรวจสุขภาพป้าป๋าให้แล้วครับ ขอบคุณทุกๆแรงใจ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้พี่แทคด้วยนะคะ และในเวลาต่อมาน็อตกองฉลากพลัดนั้นได้โอนเงินให้แทค ภรัณยู หลังไมเม็ดเน็ตชกเสียโฉม ได้ใจชาวเน็ตเต็มๆ ซึ่งพอเห็นจำนวนเงินแล้วถึงกับร้องว้าว คาดว่าน่าจะหลักแสนเลยทีเดียว และต้องบอกว่าล่าสุดพ่อแทค ภรัณยูนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกชายหัวแก้วหัวแหวนโดนชกจมูกเสียโฉม จนเข้าห้องผ่าตัด โดยพ่อแทค ภรัณยูได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยามเจ็บป่วย ทุกข์สุข อยู่ดูแลกันมาตลอด ได้เวลากลับบ้านละ นักรบย่อมมีบาดแผล บาดแผลแห่งความภาคภูมิใจที่ได้ทำบุญกุศลให้อีกหลายชีวิตได้ไปต่อ และมีอนาคตในเส้นทางของเขา ได้ขึ้นเวทีชกก็ชนะใจตัวเอง กีฬาอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ฝากกดติดตามแทคมาแล้วจ้าด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ